ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกโอ้โห
โอ้นะคะยกมาแล้วนะคะ
มาแล้วก็เอาเข้าห่มทุกคนเป็นหยัง ผมจักนี่มองมันห่ม
ตู้แช่ขนาดใหญ่
จอดไว้ตรงนี้ก่อน เอาเลิกหัวเขาแก่หุ่นบ่นี่ปลั๊กไฟ
ไว้ใส่บายสีเนาะ
เข้าตรงนั้นน่าจะได้
อืม
เออมันจะดูสวยเลย
เคาน์เตอร์ก่อน
เออเดี๋ยว
เอาเป็นบางพอดีทางเข้า
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถอดปลั๊กก่อนนะครับ ไม่ได้ลำแล้วใช่ไหมครับ
รำแต่แป๊บหนึ่ง
อันนี้เลย มันละมุนเขาได้อยู่นี่นะ
ล่องนี่เบื้องต้นก็ได้ขั้นบันแดดเขาจะว่ากันล่องล่องไปกันเลยครับ
มันละมุนเขาได้อยู่บ่ มึงนี้ทางที
แอบมาทั้งที่
ไปคนนี้เลย
ตั้งตรงนี้เบื้องต้น เอายาไหมหรือเอายาออก เนี่ยตรงนี้มันจะมันจะหันหน้าออก
เออแมนแมนงาม
เอาลองใส่ตรงนี้ดู
มาพี่น้องมา
จะไหลเข้ายังไง
พี่น้องก็ต้อง
ขึ้นได้อยู่
พี่น้องก็ต้องเบิ่งซะก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องหันหน้ามาทางนี้นะเอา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 กลับไปตรงพ้นเลย มันต้องหันหลายรอบ
เอาหนูมา รถไปรถทางทีนะ
ดันเด้อดัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางพ้นดันเด้อทางพ้นดัน
เออดันมา ดันมาขอให้เราโลภมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มา
เอาไปเลี้ยงไว้ทั้งคุณทุกคนเนี่ยฟ้าเอาขึ้นฟ้าเอาขึ้น
แม่แม่แม่ต้องว่าถึงว่าลงลงพี่
เอาขอให้เราโลภขึ้นมา
ดันมา
หนุ่มน้อยเล่นจดแนวกับพี่ตองแล้ว
เอาหนูขึ้นมาครับ เอาผมยกคออยู่นี่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
เอาทางหลังขึ้นก่อน
เอาเอาเอาอันเทินเพิ่นขึ้นดู
โอ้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 
ทีละข้างขอบเป้งมาแล้ว ทีละข้างขอบมาแล้ว
ได้เอาออก
โอ้
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออสวยสวย
เอา
พอดีพอดี
ต้องล็อกล้อไว้
เอาหาก้อนหินมา
สวยเลย
ห้องมันก่อนนะ
แล้วล้อมันต้องล็อกได้ไม่ใช่เหรอพี่เน่ง
ล้ออะไรเอาอะไร
เบิ่งเมื่อดึงมาดึงมาเสียยาอันยาเนี่ยดำดำดำถึงยามันก็ดำ
ดำดำออกแป๊บนึง
เอาจะเมียนหญ้าน้ำอันหญ้าของปลอมอันนี้เบิ่งอื้อ หญ้าแท้
ไม่อยากหรอ
ไม่ได้ยะดึงลงชื้อ
ล้อมีที่ล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ มันต้องมีล็อก
ๆมันล็อกได้ไหม
เรื่องเนี่ย
จริงๆมันมีตัวจับอยู่นะ
มันมีตัวจับนะ
มีอยู่นะ
โอ้ยไม่มีไม่มีพี่เน่ง
เอาอัน
ต้องหาแนวมาล็อกแล้วเนาะ
กระเบื้องมาห้อง
ระบบ
ดันไว้
ระบบล็อกเอา
มันน่าจะมีล็อกให้เราเนาะ
ที่เหลือกระเบื้องแตะกระเบื้องเตะกระเบื้อง
อะไรมาล็อกเราเนี่ย
อืม
เอานี่ตันไว้พี่ให้มันลง ไม่งั้นไหลแน่นอน
สักหน่อยแล้วแอดมินมาซุกด้วยเนาะ
มันว่าสู้กับปิ้ววิ่งเหรอ
มันมันระวังของดิ้นนะป้าเอามีล้อด้วยมันวะ
กระเบื้องแตะกระเบื้องแตะกันนะเอามาแย่เฮาหู้ล้อน่ะ เอามาแย่เฮานี่แล้วก็แล้วแล้วไอแอมมืดตึ๊บเลยแหละ
กระเบื้องแตกแล้วเขาเก็บมันเทิงหมดแล้ว
ออมคือหลอออม
เป็นมาจากไหนเนาะ
เอาไว้ใส่เครื่องดื่มน้ำอัดลมอัดลมสปอนเซอร์สปอนเซอร์
อืม
เนาะ
ใช่
เอฟ ซี มาหยิบ
อย่างน้ำดื่มก็ได้
ทานได้เลยครับ
อืม
น้ำดื่มได้หมด
อ่า
น้ำดื่มน้ำเปล่า
โอ้ ไปใส่น้ำเนาะ
เพราะมันไงเป็นอะไร
ไม่ต้องไปตลาด
ไม่ค่อยไงปะนั่นสิ
กำลัง เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง
เดี๋ยวผ้าเอาอ่ะ
ลุงบอกว่าป่าระวังเด้อสร้างไงมั้ย
สร้างไงมาก
เอาผ้ามาเลย
สร้างไหมสร้างไหม
พี่ฝั่งนู้น อ๋อไปฝั่งนี้เหรอออกฝั่งนี้ไปหน้าไป พี่บอกว่าไว้ฝั่งนี้
อ๋อ แป๊บเดียวนี่แหละลูก
นี่ไฟแดงบอก
พี่น้องตอง
ครอบครัวตัวป่วน
ทำไมต้องพี่น้องตอง
อืมพี่น้องตอง
เล่นกับใคร
เอาทั้งพี่ทั้งน้อง
เออ
เล่นกับใครลูก
ไม่ความหมายก็อ่ายอมรับว่าเป็นพี่ แต่ตัวเองก็อยากเป็นพี่กับพี่น้องตอง
เล่นกับพี่อะไรนะลูก
อันนี้ก็ครอบครัวตัวป่วน ปากแปรก็
แปรก็อยากเล่น
อยากเล่นด้วยโอ้โห ปากแปรก็อยากมีเพื่อน
เนี่ยดูดูดู
พี่ตองนะวันนี้วันนี้แอดมินติดพี่ตอง
พี่น้องตอง แปรก็บอกว่าขอเล่นด้วย ขอเล่นด้วย
เล่นกับใครเล่นกับใคร ไอแปรก็อยากเล่นด้วยอ่ะเล่นด้วย
แปรเขาจะกินเป็ดเนี่ยนะ
แปรอยากกินเป็ดเหรออยากเล่นเป็ด เออเขาอยากเล่นเป็ดด้วย
แปรก็อยากเล่นเป็ด
แปรก็อยากเอาด้วย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย
เขากินก็อยากกินด้วยเขาเอาก็อยากเอา
แล้วเขาจะคาบแล้วมิน
ไม่ต้องกิน
เดี๋ยวเร่งเร่งบนก่อนเร่งก่อน
แปรก็อยู่กับคนก็เหมือนคนนี่แหละนั่นเห็นไหมนะยกขาซ้าย
ตอนนี้อ่ะ อ่ะดูดูเป ขอแล้วขอแล้วมินเขาขอแล้ว
ยกสองข้างมา ครับก่อนแปรครับครับแปรครับ
นะเอา
ครับก่อน
เป็น
เอาคือแปลการดูเป็ดนะ
ครับก่อนแปรครับก่อน
โอ้ยอย่าไปดึง
มันดำ
อยากได้ด้วย
อย่าไปดึงอย่าไปดึงอย่าไปดึงโอ้ย
จะไปอยาก
มันตกวันที่คนเยอะๆล่ะแล้วทีนี้เขาไม่เห็นเขาก็เลยเหยียบไปเหยียบมามินนะว่าของหนูแหล่หมดแล้ว
เปรอยากได้
จะไป
<laughs>
จะไปบอกว่าให้
ให้ให้ปากแปรดมดูหน่อย
นั่น นั่น
อ่า
อยากเล่นด้วย
ช่วย
อยากเล่นด้วย
ครับไม่แปรครับก่อน
เขาอยากได้นะ
ครับก่อนแปร
อืมอันนั้นก็ของหนู
ครับก่อนครับก่อน
<laughs> เฮ้ยปากแปรขยื้อขยื้อทีเดียวเลยมินเลยนะ
มันขีดมันขีดออกออกรถขึ้นเร็วๆ
อ้าวน้องตองนอนเลย
เอาเอา
โอ้
เอาเอาเอา
ไม่ได้ อ้าวนอนเหมือนกันอีก
ไปกันแล้วไปแล้ว
ไปแล้วใบบุอาเขาเรียกว่า ใบย่าง
อ่ะไป
ใบย่าง
ไปตอง ไปลูก ไปเมียนไปลูกไป
ต้องถึงเก้าเล่มบ่นะลูกตองถึงอยู่บ่
ครบหรือยัง
ครบหรือยังปะไปจุดเก้าดอก
เก้าดอกเก้าดอก
อืมครบ
เออ
โอเคไป
ไปแล้วไปแล้วเอ้า
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เขาจะแย่งเขาจะแย่ง โอ้ แล้วก็มีตู้แช่ใหม่นะคะ เนาะก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้แบบแช่น้ำแช่อะไรนะคะหลายๆอย่างเนาะคือ เอฟ ซี มาเดินทางมาไกลก็อยู่น้ำกันนะคะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ
ไอ้จะเบิ่งให้โอ้โห เอา เอานี่นี่เอาไปอ่าน
โอ้ติดพี่พี่ตองแจเลยวันนี้
อืม
ใส่พี่ตองกระดุกกระดิกไม่ได้แล้ววันนี้
อืมดีแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน